สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เอมมี่นะจะมานำเสนอรถนะคะแบรนด์ตลาดนะคะรถที่ผู้คนเนี่ยค่อนข้างสนใจกันเป็นจำนวนมากเลยนะเป็นรถ PPV 7 ที่นั่ง ด้านหลังเลยนะเป็น Toyota Fortuner นะคะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยเป็นรุ่นโฉม 2021 เลยนะเป็นตัว Legender นะคะด้านหลังของเรานะคะก็คือ 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นั่นเองค่ะ ป้ายแดงคันนี้นะคะเสนอราคาอยู่ 1,800,000 กว่าบาทนะแต่ตกมาอยู่มือ2เนี่ยที่ร้านเรานะคะเหลือราคาเพียง 1,650,000 บาทนะคะเลขไมล์ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยนะคะไมล์นะคะใช้งานอยู่ที่ 670 กิโลเมตรเองนะคะเป็นรถทดลองรถ test drive รถตั้งโชว์ในศูนย์โตโยต้าบอกเลยนะคะว่าได้รถคันนี้ไปนะคะไม่แตกต่างจากป้ายแดงเลยนะคะคันนี้นะคะสามารถเริ่มต้นดอกเบี้ยได้เลยนะคะที่ 2.79 นะคะแล้วฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเพียงเดือนละ 30,000 กว่าบาทต่อเดือนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์อยู่แล้วนะเดี๋ยวรับชมรับฟังคลิปนี้กันเลยนะว่า 1,650,000 บาทน่าซื้อน่าสนใจยังไงนะคะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเอมี่จะมาอัปเดตนำเสนอรถเข้าใหม่ให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะที่กำลังมองหารถ PPV ใช้งานนะคะคันนี้ที่เอมี่จะรีวิวเป็น Toyota Fortuner Legender นะคะเป็นโฉมโมเดล 2021 เลยนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์ใช้งานไปเพียง 672 กิโลนะคะกับราคาเปิดตัวที่บริษัทเรานะคะอยู่ที่ 1,650,000 บาทนะคะคันนี้นะเป็นรถตั้งโชว์นะอยู่ในศูนย์โตโยต้าบอกเลยนะคะว่าไม่เคยถูกผ่านการใช้งานบนท้องถนนเลยนะคะรับประกันเลยนะคะเรื่องคุณภาพโครงสร้างต่างๆนะคะไม่แพ้ป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้าเป็นไฟหน้า LED นะคะมีไฟโปรเจคเตอร์ให้นะคะถึง 2 ดวงด้วยกันเลยนะคะสวยงามนะคะโฉมนี้เป็นโฉม Legender นะคะเป็นโมเดล 2020 เลยนะคะมาพร้อมกับคิ้วสีดำนะคะ คาดยาวตลอดดวงตาคู่หน้านะคะอย่างสวยงามเลยนะรถคันนี้ทำให้รถคันนี้นะคะดูน่าดุสวยงามมากๆนะคะมาพร้อมกับกระจังหน้ารังผึ้ง2ชั้นขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ตาสัญลักษณ์โตโยต้าอย่างสวยเลยนะคะ คันนี้นะป้ายทะเบียน2ขอไข่นะคะดชดา6738กรุงเทพมหานครนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันนะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะคะกับยุคสมัยใหม่นะคะคันนี้นะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเริ่มต้นที่ดอกเบี้ย 2.79 นะคะอย่างสวยงามเลยนะคะคันนี้ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบขนาดใหญ่นะคะพร้อมยางปี 2020 เลยนะคะ สวยงามนะคันนี้เป็น 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นะคะ ท็อปสุดเลยนะคะคุณลูกค้าขาซุ้มล้อด้านในสวยงามนะไม่เคยถูกการชนหนักแกะไขเลยนะคะสภาพเดิมโรงงานเลยนะคะ บันไดปีนข้างนะคะเป็นสีดำนะซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวค่อนข้างลงตัวเลยนะคะคันนี้ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างสองฝั่งนะคะไฟเลี้ยวที่เป็นสีดำนะซึ่งตัดกับตัวรถสีขาวนะคันนี้บอกเลยนะคะว่าค่อนข้างลงตัวนะคะอย่างสวยงามดุดันมากๆเลยนะคันนี้พร้อมลุยได้เลยนะคะทุกสถานที่นะเพราะว่าเป็นตัว Sigma 4 ขับ 4 ด้วยเป็นเครื่องยนต์ 2008 นะคะสวยงามมากๆนะคะคุณลูกค้าค่ะ ภายในนะคะบอกเลยว่าเป็นสีดำนะซึ่งตัดกับทางสีขาวค่อนข้างสวยเลยดูหรูหรามากๆนะคะ ประตูฝั่งคนขับนะคะกระจกปรับออโต้เลยนะคะทั้ง4บานนะบอกเลยว่าออปชั่นค่อนข้างที่จะ เยอะมากๆนะคะคันนี้นะ เซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะตัวนี้นะเป็นปุ่ม push start นะคะเป็นปุ่ม push start นะคะด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของพวกเปิดฝากระโปรงอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เปิดน้ำมันนะคะ เปิดฝากระโปรงหลังตรงนี้ก็ได้นะคะ พวงมาลัยนะคะหนังสีดำนะมีลายไม้นะสวยงามเลยคุณลูกค้าค่ะ คันนี้ หน้าจอนะคะโตโยต้านะคะจากศูนย์แท้เลยขนาดใหญ่นะออปชั่นนี้ค่อนข้างครบเลยนะ Navigator วิทยุ FM Bluetooth นะคะสามารถเชื่อมต่อได้เลยนะคะออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มแน่นอนนะกับโฉม Legender โมเดล 2021 ตัวนี้นะคะ Air Auto นะคะ Air Auto นะคะที่วางแก้วน้ำนะ ปุ่มเปลี่ยนเกียร์ ที่เปลี่ยนเกียร์นะคะขับสี่ตรงนี้เลยนะคะ เกียร์ออโต้นะคะคันนี้ สวยงามนะคุณลูกค้าขาใครที่กำลังมองหา Toyota Fortuner นะคะอยากใช้งานสักคันหนึ่งนะให้มาดูคันนี้เลยนะคะไมล์วิ่งเพียง600กว่ากิโลค่อนข้างจะโอเคเลยพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะพวงมาลัย multifunction นะเต็มรูปแบบนะคะคันนี้นะคะมี cruise control นะคะ paddle shift สามารถมีเกียร์สามารถ เล่นเกียร์ได้เลยนะคะจากทางพวงมาลัยนะคะ ใครชอบสายซิ่งสายลุยสายบุกป่านะคะมาเลยคันนี้นะตอบโจทย์แน่นอนเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะหนังนะคะเบาะหนังสีดำนะตัดด้วยสีขาวตรงนี้เลย นะสวยงามนะคะ ฝ้าเพดานด้านบนเป็นสีดำนะคะ ราคาจำหน่ายที่ร้านเรานะคะ1,650,000 บาทนะคะ1,650,000 บาท ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเพราะว่าราคาเนี่ยต่างจากป้ายแดงค่อนข้างเยอะนะหลายแสนบาทเลยนะคะแต่ตกมาอยู่มือสองนะคะด้วยไมล์600 กว่ากิโลเนี่ยเหลือ 1,650,000 บาทที่สำคัญนะคะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะฟรีดาวน์ได้แน่นอน 100% นะคะไม่ขิงไม่จกตาแน่นอนค่ะ นะคะมีที่ชาร์จแบตให้สำหรับด้านหลังนะคะ7ที่นั่งนี้น่าใช้งานมากๆเลยนะเป็นรถตลาดนะคะโตโยต้าฟอร์จูเนอร์บอกเลยว่าออกมากี่โฉมกี่รุ่นกี่แบรนด์นะคะกี่ตัวเนี่ย ตอบโจทย์ตีตลาดแตก นะคะทุกพศเลยก็ว่าได้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะมีให้เลยจากศูนย์โตโยต้านะคะคุณลูกค้าค่ะ สวยงามเลยนะคะรอยน็อตต่างๆไม่อ้างต่างของสภาพเดิมจากโรงงานนะคะรถคันนี้ยังมีกลิ่นใหม่อยู่เลยนะคะเนื่องจากว่าไม่เคยถูกการใช้งานนะคะไม่เคยออกถนนใหญ่เป็นรถตั้งโชว์อยู่ในศูนย์โตโยต้าอย่างเดียวนะคะไมล์เลยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ ของเรานะคะ การันตีได้เลยนะด้วยชื่อเสียงบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะว่ายอดขายนะคะอายุบริษัทเนี่ยค่อนข้างจะมากมายเลยนะเราเปิดทำการ ขายรถเนี่ยมา22 ปีนี้แล้วนะคะแล้วยอดขายของเราเนี่ยถล่มทลายทุกเดือนเลยนะคะ ไฟท้าย LED นะคะไฟท้าย LED โฉมใหม่นะคะอย่างสวยงามเลยนะคะ สัญลักษณ์ Sigma 4 ขับ 4 นะคะ ตัวนี้บอกเลยนะสวยงามมากๆเลยกล้องหลังนะคะ 2.8 Legender นะคะคันนี้นะ สวยงามลงตัวนะคะด้วยราคาที่ค่อนข้างโอเคเลย 1,650,000 บาท 1,650,000 บาทบอกเลยนะว่าคันนี้นะเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาเมื่อวานเลยใครที่ติดตาม YouTube เอมี่นะจะรู้เลยว่าเมื่อวานอัปเดตกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะตอนลงจากรถเทรลเลอร์นะคะคันนี้นะไม่ต้องชงปรับสภาพอะไรเลยนะคะเอามาล้างนะคะวางขายได้เลยนะรถพร้อมใช้เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะไป ตอนนี้นะคะเราได้มาอยู่ในกึ่งใจกลางความสำคัญของรถคันนี้แล้วนะคือห้องเครื่องด้วยกันนะคะบอกเลยว่า เครื่องเนี่ยวิ่งไปทีเพียงนะคะ672 กิโลเมตรนะ672 กิโลเมตรนะคะวิ่งค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะดูเสียงเครื่องกันเลยนะว่าเครื่องไม่ดังไม่สั่นไม่เยิ้มแน่นอนไม่หลวมแน่นอนนะคะการันตีแน่นอนนะคะ ทุกอย่างของใหม่หมดนะคะทุกอย่างของใหม่หมดนะคะรถคันนี้ไม่เดิมนะไม่มีการกรอไมล์แน่นอนค่ะ 100% นะคะเอาเลขรถเนี่ยเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ สวยงามนะเม็ดอาร์คต่างคงสภาพเดิมนะคะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะ สวยงามมากๆเลยรอยน็อตต่างๆนะคะเสียงเครื่องเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะว่าไม่ใช่แค่ลูกค้านะที่อยากได้เซลล์เองนะคะก็อยากได้มากๆเลยนะคะ สวยงามนะคันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ 2008 นะคะ 4 wheel ขับ 4 นะคะเป็นโฉม Legender นะคะใครที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะมาชมได้เลยนะตอนนี้เรามีท่านเลือกเลยหลายคันเลยนะคะเป็น 10 คันเลยเฉพาะโฉม Legender โฉมนี้นะคะ แล้วนะคะเรายังมี Fortuner โฉมปี 2016 นะคะ 2.4 V ขับ 2 ให้ท่านเลือกอีกประมาณ 30 คันเลยนะคะที่บริษัทนะบอกเลยว่าตอนนี้นะเราซื้อรถเข้ามาไม่พอกับความต้องการที่ลูกค้าอยากได้จริงๆนะคะสวยงามนะคะดูเสียงเครื่องเลยนะคะไม่ดังไม่เยิ้มแน่นอนนะคะ ชมกันเลย สวยงามนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจ Toyota Fortuner 2.8 Sigma 4 ขับ 4 นะคะโฉม Legender นะคะเป็นปี 2020 จด 2021 คันนี้นะคะราคานำเสนอขายที่บริษัทเรานะคะ 1,650,000 บาท คันนี้นะคะไมล์วิ่งมาเพียง 670 กว่ากิโลเองนะคะเป็นรถตั้งโชว์นะคะในศูนย์ Toyota นะคะติดต่อมาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะคะแล้วก็เบอร์ add ไลน์ก็ได้นะคะหรืออยากมาทดลองขับรถนะคะมาได้เลยที่เสรีไทยซอย 95 เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะชื่อร้านนี่เลยนะคะบริษัทเพชรยนต์นะคะเราเปิดมาตรงนี้ 22 ปีแล้วนะคะการันตีได้เลยนะคะจากยอดขาย ถล่มทลายนะคะทุกเดือนทุกปีเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจองนะคะใช้เงินจองเพียง 5,000 บาทนะคะสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะนอกสถานที่ทั่วประเทศฟรีนะคะไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นด้วยนะคะส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศนะคะ ภายในถึงเดือนเมษายนเดือนหน้านี้นะคะรีบเข้ามาเลยนะคะรีบเข้ามาเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ